มาพี่น้องสิพามาตำลูกยอ ใส่พริกกับกระเทียมลงไป ตำให้มันละเอียดเนาะค่ะเนาะ พริกมันต้องใส่หลายนะคะพริก มันเผ็ดยอกับไอ้พริกมันบ่ถือกันมันเผ็ดเนาะค่ะ อันนี้ใส่2หน่วยค่ะพี่น้อง ตำให้ละเอียด อันนี้คือหมึกย่อค่ะนี่ อันนี้คือลูกยอค่ะลูกยอที่เราสับแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้คือลูกยอที่เราสับแล้ว อันนี้ลูกยอ3หน่วยให้จักหน่วยล่ะพี่น้องตอนสับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ลูกยออันนี้ก็ส่วนประกอบก็มี น้ำปลา ปลาแดก น้ำปลา ผงนัวค่ะพี่น้อง นี่ก็คือบักขามเปียกค่ะ บางคนเขาใส่มดแดงเนาะค่ะเนาะแล้วแต่คนมัก ตำลงไป ก็ ตำให้ละเอียดนะพี่น้อง ลงไป ตำละเอียดแล้วก็ใส่ ลูกยอลงไป ใส่ลูกยอลงไป ลูกยอใบยาระบายพี่น้อง ลูกยอยาระบาย กินแล้วไหลลุไหลดวง กินแล้วก็ไหลลุไหลดวง ใส่มะขามเปียกลงไป บางคนก็มักส้มบางคนอันนี้เนาะค่ะ ใส่ส่ำนี้ก่อน ซิมเบิ่งก่อนนะคะบักขาม อย่ามันเปรี้ยว อย่ามันส้ม เดี๋ยวสิกินบ่ได้ ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่มักชูรสเพิ่นก็บ่ใส่ กินแก้ส้มแก้วิน เป็นยาชนิดหนึ่งเนาะ บักยอนี่ เป็นยาชนิดหนึ่ง กินแล้วก็ ใส่ น้ำตาลลงน้ำปลาลงไปพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาลงไป ถึงเนาะตามให้ บักขามมันละลายกันพี่น้องมันถึงน้ำปลาแล้วก็สิละลายเนาะค่ะ มันถึงน้ำปลาก็สิละลายไป คือแล้วพี่น้อง ใส่ปลาแดก ใส่น้อยๆก่อนจ้ะมันเค็มพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สองก็เอา มะขามที่ ว่าพี่น้อง เปรี้ยวแล้ว ชิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ยังบ่นัวยังบ่นัวพี่น้อง ขาดอิหยังบ่รู้ ใส่น้ำปลาลงไปอีก เดี๋ยวปลาร้าลงไปนิด แล้วก็โคเลโคเลโคเลเข้ากันยั่ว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  ยั่วให้มันละเอียดยั่ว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  จิ้ม พอแล้วพี่น้อง แบบทางเข้มข้น วัดเตะไว้แล้วพี่น้อง กดใส่จาน เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ ตำยอยั่วๆ พี่น้องเป็นแซ่บบ่ สุดยอด สุดยอด ตำยอ สีสันน่าอร่อยมากค่ะ ตำยอ